โอเค โอเค เอาเลย
ได้นะ เตะมาเตะมาเตะมา ไม่เขาจะถ่ายรูปมันอยู่ เฮ้ยสวยว่ะ แต่ถ้ามันปัดได้นะโคตรเท่ถ้าถ่ายทันอะ
ไม่ได้ถ่ายอัดคลิป
เอาเหรอ
ลง YouTube เนี่ย เฮ้ยยิงลงตรงไหนดิ
จริงเหรอว่ากี่ดาวลง ช่อง เก็บบอลด้านหลังหน่อย ฮะอะไรวะ ตายเลย
กัดมันโกดิกัด โก เออ โอเค
ได้ไหม
วันนี้คือการซ้อมฟรีคิกนะครับ เอาอีกสักลูกเอาแบบบินไหมบินอะ
เอามาเล่นน้ำดู
โคตรเบี้ยว
โอ้มันเล็กเกิน
แล้วแบบยิงแบบตรงตัวก็ได้ยิงแบบไหนก็ได้
ขอเป็นบ้างได้ไหมอ่ะ เอามายิงบ้าง
แป๊บนึงขอดูจากกล้องด้านหลัง
โอ้อยากเล่น
เนี่ย
มึงอัดคลิปเหรอ
เออ เดี๋ยวการ
ถุงมือถลอกไหน ไหน เช็ดเด
ไหนไหน
ไม่เป็นไรมันเป็นไปตามยถากรรม something like that ซื้อกี่บาทบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่
เฮ้ยไม่เอาลูกปิดท้ายจุดโทษเลย
เฮ้ยกูขอเล่นด้วย
มาถ้างั้นมึงบินนะ
เออได้
มึงบินนะ ไม่เอา
ไกลกว่านั้นเลยเฮ้ยแคนเดี๋ยว กัดยืมกล้องอีกตัวหนึ่งนะ นะเอาไปตัดรวมกัน แล้วก็ฉลองเลย ไม่ถ่ายไหมเลย
เอาไว้ลูกนึงมาดิแคน
อุ้ยสัตว์
แล้วมันสูงเกินมันเอามุม
แล้วก็ไปเอาบอลอีกลูกนึง
เฮ้ยแป๊บนึงด้านหลังมันไม่พอว่ะ แป๊บนึงกล้องมันถ่ายไม่ถึงกล้องมันถ่ายไม่ถึง
ตัดตัดเป็นวิดีโอไหนตัด
ทำไรเฮ้ย
ไม่ได้ของ ตัดตัดวิดีโอไง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปดูจากด้านหลังนะ มัดบินเลยนะ
เสียดาย
เนี่ย เนี่ย ต่างคนต่างโฮ ต่อไป